ย้อนรอย ร้านถ่ายรูป ในอดีตไม่ได้บริการแค่ถ่ายรูปตั้งอยู่ที่ไหนชื่ออะไรบ้าง ร้านถ่ายรูปแห่งแรกของเมืองไทยคือร้านถ่ายรูปของเอฟ จิตหรือฟรานซิสจิตหรือนายจิตต้นตระกูลจิตตาคณีซึ่งได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์และราชทินนามว่า ขุนสุนทรสาธิตลักษณ์กับหลวงอัคนีนฤมิตตามลำดับ หลายปีมาแล้วผู้เขียนพบโฆษณาในหนังสือพิมพ์บางกอกไทม์ฉบับวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ระบุว่านายจิตตั้งร้านถ่ายรูปบนแพหน้าวัดซางตาครูส ธนบุรีเมื่อค.ศ.
ทายะ
หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม ตรงกับพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหก ซึ่งนับได้ว่าเก่าแก่กว่าร้านใดๆในเมืองไทยหลังจากนั้นเราก็ค่อยๆมีร้านถ่ายรูปเพิ่มมากขึ้นกระทั่งปัจจุบันเกิดร้านกี่พันร้านแล้ว ไม่สามารถค้นได้
ปฏิภา
ผู้เขียนได้พบข้อมูลเกี่ยวกับร้านถ่ายรูปหลังสมัยรัชกาลที่ห้าอีกจำนวนหนึ่งโดยเฉพาะที่ปรากฏในรูปโฆษณาข้อมูลเหล่านี้จะแกล้งทำเพิกเฉยเสียก็ไม่ได้เพราะรู้ว่าสักวันหนึ่งก็ต้องนำมาใช้ในการอ่านรูปหลังสมัยรัชกาลที่ห้าตามที่ต่างๆอยู่ดียกตัวอย่างเช่นรูปที่นำมาตีพิมพ์ในหนังสืองานศพหรือรูปที่ทางร้านพิมพ์เป็นโปสการ์ดจำหน่ายเป็นต้นรูปเหล่านี้ล้วนมีประโยชน์ในการศึกษาความเปลี่ยนแปลงของบ้านเมืองศึกษาเรื่องการแต่งกายและอื่นๆอีกมาก บัดนี้ได้พบปัญหาแล้วว่าประวัติการถ่ายรูปหลังสมัยรัชกาลที่ห้ายังบกพร่องอยู่มากคือเวลาอ่านพบชื่อร้านหรือได้รูปถ่ายมาไม่สามารถจะอธิบายอะไรต่อได้มากนักเช่นไม่รู้ว่าร้านนั้นอยู่ที่ไหนถ่ายรูปในช่วงพ.ศ.ไหนจึงเห็นว่าควรประมวลความรู้ไว้สักชั้นหนึ่งเป็นทำนองบันทึกช่วยจำสั้นๆเพื่อทั้งตัวเองและผู้อื่นจะได้ใช้เป็นแนวในการศึกษารูปถ่ายหลังสมัยรัชกาลที่ห้าต่อไปแต่ขอย้ำอีกครั้งว่านี่เป็นการทำอย่างสังเขปเหมือนตั้งนั่งร้านและข้อมูลที่นำมาเสนอก็เป็นเพียงเสี้ยวหนึ่งของจักรวาลแห่งความรู้เท่านั้น ความรู้ที่จะนำเสนอได้แก่ร้านถ่ายรูปสมัยรัชกาลที่หก พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด หนึ่ง ฉายาลักษณ์ตลาดน้อย โฆษณาในหนังสือธงฉบับปฐมฤกษ์ ห้า ทค สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก บอกว่าอยู่ตรงข้ามห้างมิวชวลสโต นายกวงหงวนเป็นผู้จัดการ โฆษณาในหนังสือพิมพ์สยามจีโนสยามวานสับสี่สค สองพันสี่ร้อยหกสิบ ลงเต็มหน้าบอกว่า แทนโรบิตอเลนอาได้แล้ว เพราะได้ช่างฝีมือดีที่ทำการอยู่ในห้างโรเบิร์ต เลนอามาทำการที่ฉายาลักษณ์ตลาดน้อยช่างเหล่านี้ไม่ได้เป็นชาวเยอรมัน แต่ก็เป็นพวกที่ทำให้ห้างโรเบิร์ต เลนอามีชื่อเสียงโด่งดังในกรุงสยาม ห้างโรเบิร์ตเลนอาเริ่มเข้ามารับถ่ายรูปตั้งแต่พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ได้ฉายพระบรมรูปรัชกาลที่ห้าพระราชโอรสธิดาและเจ้านายขุนนางพร้อมถ่ายรูปสภาพบ้านเมืองและคนต่างๆด้วยฝีมือประณีตจำนวนมาก ในหนังสือกษัตริย์กับกล้องของส.ศักดาสิริพันธ์อ้างหนังสือ The Directory for Bangkok and Siam หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ว่าในช่วงนั้นเจ้าของและผู้จัดการคือ นายสุดจำลอง ไม่มีรายละเอียด ภาพ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศสยามกุฎราชกุมารทรงถือกล้องถ่ายรูป ประทับกลาง ภาพถ่ายราวพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ สอง ห้องฉายานรสิงห์ อยู่ที่หัวมุมถนนเจริญกรุงทแยงกับโรงภาพยนตร์เฉลิมกรุงภายหลังกลายเป็นร้านแว่นตาเฉลิมกรุง แล้วถูกรื้อสร้างเป็นเฉลิมกรุงเซ็นเตอร์ เคยเขียนในหนังสือตำนานห้างร้านสยามไปแล้ว สรุปว่ารัฐบาลไทยยึดกิจการมาจากร้านโรเบิร์ต เลนอะของชาวเยอรมันเมื่อสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแล้วเปิดดำเนินการในชื่อฉายานรสิงห์เมื่อวันที่หนึ่งเมษายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ถือเป็นร้านถ่ายรูปหลวงได้ฉายพระบรมรูปรัชกาลที่หกและถ่ายรูปเจ้านายและขุนนางไว้มากภาพเหล่านี้ต่อมาพระยาอนุมานราชธน ยงอนุมานราชธน ได้พยายามสืบหากระจกต้นฉบับจนพบ เก็บรักษาอยู่ที่หอจดหมายเหตุแห่งชาติ สาม ร้านถ่ายรูปฉายาเจริญกรุง โฆษณาในหนังสือพิมพ์สยามราช ยี่สิบห้า สค สี่ร้อยหกสิบสาม อวดว่าสามารถถ่ายรูปลักยิ้มด้วยวิชาสมัยใหม่คือ เมื่อถ่ายแล้ว หน้าของท่านในรูปนั้นจะเปลี่ยนไปได้ต่างๆ เช่นยิ้มแล้วโกรธโกรธแล้วหัวเราะหัวเราะแล้วหน้าบึ้งเปลี่ยนสีหน้าได้ต่างๆเหมือนคนจริงๆ หรือเช่นเดียวกับภาพยนตร์ยังไม่มีใครทำได้เป็นของแปลกไม่เหมือนกับรูปเลื่อนที่ทำขายในตลาด เชิญท่านลองไปถ่ายสักรูปหนึ่งเพราะราคาถูกที่สุดร้านถ่ายรูป ฉายาเจริญกรุง ตำบลสามยอดและร้านถ่ายรูป คานาดา ข้างโรงพักนางเลิ้ง จากโฆษณาชิ้นนี้ทำให้ทราบว่าฉายาเจริญกรุงอยู่ที่สามยอดแต่ก็ยังไม่ทราบอยู่ดีว่าอยู่ใกล้อะไร ใครเป็นเจ้าของ หยิบโฆษณาอีกชิ้นในมอร์นิ่งโปสสิบห้าเมยอ สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด มาดูพบโฆษณาสั้นๆลงว่าทางร้านกำลังขยายการลดราคาถ่ายรูปต่อไปอีก ขอเชิญไปอุดหนุนอย่าให้เสียโอกาสลงชื่อฉายาเจริญกรุงอยู่ถนนเจริญกรุงเหนือประตูสามยอด นายงี้เจ้าของ ตรงนี้สำคัญเพราะเอ่ยชื่อนายงี้ขึ้นก็นายงี้นี้ท่านที่อ่านเรื่องภาพวาดในพระอุโบสถวัดราชบูรณะก่อนถูกระเบิดเป็นอย่างไรคงจำได้ว่าภาพถ่ายจิตรกรรมฝาผนังวัดราชบูรณะซึ่งถ่ายเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด เป็นฝีมือของจีนงี้หรือนายงี้คนเดียวกันนี้เองและจีนงี้ก็เป็นผู้ที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพโปรดให้อัดรูปต่างๆถวายเช่นอัดรูปจากกระจกผลงานนายโหมดอมาตยกุลดังกล่าวในหนังสือสารสมเด็จเป็นต้น ปัญหาที่จะต้องหาคำตอบต่อไปคือนายงี้นามสกุลอะไรร้านฉายาเจริญกรุงแปรเปลี่ยนไปอย่างไรรูปถ่ายลักยี่นอเป็นอย่างไรผลงานอื่นๆของนายงี้เป็นอย่างไร สี่ จิตภักดี เคยพบผลงานบ้างเล็กน้อยแต่ยังสืบไม่ได้ว่าเป็นร้านของใครเปิดเมื่อไรใครเป็นทายาทเคยลงโฆษณาในหนังสือพิมพ์ต่างๆหลายฉบับ ในสยามราชฉบับ ยี่สิบเจ็ด พ.ย. สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม บกว่าอยู่หน้าวัดราชบพิตรแต่ลงจั่วหัวว่าจิตภักดีแลบุญครองหน้าวัดราชบพิตรเป็นทำนองว่ามีสองกิจการอยู่ในร้านเดียวกันจิตภักดีทำด้านถ่ายรูปส่วนบุญครองรับพิมพ์หินรับพิมพ์ประกาศนียบัตรสัญญาบัตรใบสำคัญตราปิดขวดและกระป๋องป้ายประกาศขายของรับเขียนรูประบายสีตลอดจนรับแกะตราไม้ตรายางทองแดงทองเหลืองเหล็กทุกชนิด ต่อมาร้านจิตภักดีคงย้ายไปอยู่อีกแห่งดังโฆษณาในหญิงสยาม สิบเก้า ตค สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม บอกว่าตั้งอยู่ที่ตึกสร้างใหม่ตำบลสี่แยกคอกวัวถนนบ้านตะนาวพระนครบอกว่านอกจากรับถ่ายรูปล้างกระจกรูปพิมพ์รูปขยายรูปแล้วยังมีแผนกเขียนสีรับเขียนสีน้ำสีถ่านเขียนป้ายทุกชนิดรับออกแบบเขียนภาพทุกชนิดตลอดจนเขียนฉากละครฉากถ่ายรูปด้วยน่าสนใจมาก ห้า ห้างถ่ายรูปตาเคอุจีพบโฆษณาในหนังสือพิมพ์ยามาโตวันพฤหัสบดีที่วันที่ สิบสาม กรกฎาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า บกว่าอยู่ข้างโรงพักพาหุรัตน์ยังไม่ทราบประวัติ หก ห้างถ่ายรูปพร้อมอยู่ปากตรอกชาร์เตอร์แบงค์ถนนเจริญกรุงเดิมเป็นร้านถ่ายรูปเจ อันโตนิโยซึ่งได้ถ่ายรูปบ้านเมืองและคนไทยปลายสมัยรัชกาลที่ห้าพิมพ์เป็นโปสการ์ดจำนวนมาก ดูตัวอย่างในหนังสือ Postcard of Old Siam ของบอนนี่เดไวส์ มากลายเป็นร้านพร้อมเสียเมื่อสมัยรัชกาลที่หกแต่เมื่อปีไหนไม่ทราบปัจจุบันกลายเป็นร้านขายเครื่องเขียน สิ่งที่น่าสนใจคือหนังสือคู่มือการถ่ายรูป ซึ่งโฆษณาในหนังสือพิมพ์ช่วงพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด บอกขายหนังสือว่า How to Make Good Picture ห้างถ่ายรูปพร้อมเป็นสมุดที่ได้เรียบเรียงขึ้นโดยผู้ชำนาญการถ่ายรูปที่ใช้เครื่องโกดักกอ ควรท่านที่มีเครื่องถ่ายรูปโกดักกอหรือท่านที่เพิ่งเริ่มเป็นนักถ่ายรูปมีไว้เป็นสมุดคู่มือ เพราะจะช่วยเหลือท่านให้เป็นนักถ่ายรูปที่เก่งได้ ท่านที่ถ่ายรูปได้ดีนั้นโดยมากใช้สมุดเล่มนี้เป็นเครื่องช่วยเหลือเสมอ ราคาเพียงเล่มละหนึ่งบาทยี่สิบห้าสตางค์เท่านั้น หนังสือกษัตริย์กับกล้องของสศักดาสิริพันธ์อ้างหลักฐานจากหนังสือ The Directory for Bangkok and Siam หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ว่าเจ้าของร้านถ่ายรูปพร้อมคือ นายวาย อบาต้าผู้จัดการคือนายที ไอเคดาส่วนช่างถ่ายรูปคือนายอี คาวากิต้า ภาพ โฆษณาของห้างถ่ายรูปพร้อมในหนังสือพิมพ์ยามาโตวันที่ แปด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ร้านถ่ายรูปสมัยรัชกาลที่ เจ็ด พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หนึ่ง ร้านยากี อยู่ที่เชียงใหม่ลงโฆษณาในหนังสือพิมพ์ข่าวเสด็จ หนังสือพิมพ์รายวันฉบับแรกของภาคเหนือ ชื่อหนังสือพิมพ์นี้มีที่มาจากการเสด็จประพาสเชียงใหม่ในรัชกาลที่เจ็ด ว่า ร้านยากีญี่ปุ่นช่างถ่ายรูปถนนท่าแพหน้าวัดอุตตคุตเชียงใหม่รับจ้างถ่ายรูปล้างรูป อัดรูปโดยทำอย่างประณีตงดงามราคาถูก ถ้าท่านจะต้องการถ่ายที่ไหนโปรดเรียกยินดีจะไปถ่ายให้ถึงที่ กับมีโปสการ์ดรูปวิวต่างๆรูปเสด็จพระราชดำเนินคราวนี้ ฟิล์มทุกชนิดขาย สอง โฟแทกอะ ลงโฆษณาในข่าวหนังไทย แปด มค สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ทำให้ทราบว่าเป็นของนายประสาทสุขุมอยู่ที่ห้างยอนแซมสันเก่าถนนหลานหลวงเป็นสำนักงานล้างรูปสอนวิธีถ่ายรูปรับล้างรูปพิมพ์รูป อัดรูป ขยายรูปถ่ายล้างและพิมพ์ภาพยนตร์ สาม เจียฮั่วเซง ลงโฆษณาในเสียงสยาม สิบสี่ เมยอ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ว่าอยู่ที่ตึกเลขที่ สองสี่เจ็ดเก้า ตรงข้ามหน้าวังบูรพาถนนมหาชัยจังหวัดพระนครเดิมตั้งอยู่ใกล้สะพานหันทำการถ่ายรูปมา ยี่สิบสี่ ปีเศษจนชำรุดทรุดโทรมลงและกิจการก็เจริญขึ้นตามลำดับรู้สึกว่าสถานที่เดิมคับแคบจึงย้ายมาทำการใหม่ที่ตึกสร้างใหม่ข้างห้างบีกริมสามารถถ่ายได้ทุกเวลาไม่ว่าเช้าสายบ่ายหรือเย็นส่วนกลางคืนก็รับถ่ายด้วยแสงไฟฟ้า มีรูปตัวอย่างตั้งแสดงไว้หน้าร้านเป็นพยาน สี่ สหสิน อยู่สี่แยกสะพานแม้นศรีมีโฆษณาในหนังสือช่วยกาชาดปีที่สี่พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ บกว่านายชื้นโรจนวิภาสเป็นเจ้าของและผู้จัดการทางร้านมีรูปเจ้านายและรูปโปสการ์ดต่างๆจำหน่าย ร้านถ่ายรูปอื่นๆยังมีอีกมากล้วนแล้วต้องรอประมวลความรู้ทั้งสิ้น โฆษณาของห้างสหสินจากหนังสือช่วยกาชาด สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่